ลืมตาเนาะ ลืมตาได้นะ เหลือเวลาประมาณสิบห้านาที ตอนนี้พระเดชพระคุณ พระเทพ วิสุทธิมุนี รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ผู้อำนวยการ สถาบันวิปัสสนาธุระ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย บัดนี้ท่านก็ได้เดินทางมาถึงที่นี้แล้ว ก็จะให้ท่าน เตรียมตัวเข้าห้องน้ำขอให้เข้ามานั่งประจำที่ของตนของตน ก่อนจะถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีขอให้ทุกท่านพร้อมยังที่นั่งของตนของตนนะเพื่อจะได้ เข้าพิธีต่อไป อ้าวเจริญพร ไปเข้าห้องน้ำได้ อ่า